titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เทศกาลไหว้พระจันทร์ในปีนี้ก็ได้ใกล้เข้ามาแล้ว และการเตรียมตัวสำหรับงานในเทศกาลไหว้พระจันทร์ของช่องทีวีดาวเทียมทั้งหมดก็จะเริ่มขึ้นอีกครั้ง แน่นอนว่าเมื่อใกล้ถึงกำหนดของการจัดงาน ศิลปินรับเชิญและแขกรับเชิญก็จะมีการเข้าร่วมงาน เมื่อเร็วๆนี้ได้มีการเปิดเผยรายชื่อของแขกรับเชิญ ของช่องดราก้อนทีวีหรือตงฟางทีวี ต้องบอกว่าตามกระแสข่าวนี้เป็นข่าวอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ซึ่งมีรายงานว่ามีแขกรับเชิญที่ปรากฏตามรายชื่อทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน รวมถึงเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อก็จะเข้าร่วมในงานนี้เช่นเดียวกัน เป็นที่สังเกตว่าศิลปินไอดอลยอดนิยมส่วนใหญ่จะปรากฏตัวในงานนี้อย่างคับคั่ง เช่น จู้อีหลง หลีอีถง ไซเลนหวัง เหอเวยหยู กวนเสี่ยวถง ถังเหยียน หลิวหัวคุน หวูแกง ถังอีซิน จางรั่วหยิน จางเจียอี นักเปียโนชื่อดังหลีหยุนตีเป็นต้น จากรายชื่อที่เปิดเผยในครั้งนี้ ได้มีศิลปินไอดอลยอดนิยมที่มีชื่อเสียง และมีสถิติการเข้าชมในระดับที่สูงมาก อีกทั้งยังมีความสามารถในการร้องเพลงอีกด้วย เช่น เซียวจ้าน หวังอี้ป๋อ จางอี้ชิง หวังลินไข่ หยูจูซิน นอกจากนี้แล้ว หวังอี้ป๋อ จางอี้ชิง หวังลินไข่ หยูจูซิน พวกเขายังเป็นไอดอลที่มีความสามารถทั้งการร้องเพลงและเป็นนักเต้นอีกด้วย แต่โดยรวมแล้วถือได้ว่าดาราไอดอลที่เข้าร่วมงานยังน้อยมาก เมื่อเทียบกับการจัดงานในทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา สัดส่วนโดยรวมยังน้อยกว่าเมื่อก่อนมาก และคาดว่าจะมีการเพิ่มเติมรายชื่อ หรือลดลงในภายหลังก็อาจเป็นได้นะคะ งานนี้ต้องบอกเลยว่า ถ้าเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อเข้าร่วมในงานนี้ด้วยกัน เวทีนี้ต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนค่ะ เห็นรายชื่อออกมาแบบนี้แล้วก็แอบมีหวั่นๆอยู่บ้างนะคะ กลัวโดนหลอกให้เราได้มโนกันไปอีก สำหรับเซียวจ้านแล้วหลายคนรู้ดีว่าเขามีความสนิทสนมกับช่องตงฟางทีวีมากแค่ไหน และข่าวของเขาในการออกงานในครั้งนี้ ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างมากเช่นเดียวกัน จากข่าวล่าสุดบอกว่าเซียวจ้านกำลังเดินทางเพื่อไปบันทึกรายการเทศกาลไหว้พระจันทร์ของช่องตงฟางทีวี หลังจากที่เขาปรากฏตัวในการช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าในเซี่ยงไฮ้ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ร่วมงานแต่เป็นการบันทึกไว้ล่วงหน้า โดยปกติแล้วในช่วงเทศกาลต่างๆ ซึ่งเซียวจ้านมักจะออกงานหลายช่อง แต่สำหรับหวังอี้ป๋อนั้นพี่ปานก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าน้องจะต้องออกรายการของช่องหูหนานเซทเทไลท์ทีวีด้วยหรือเปล่า หรืออาจจะมีการบันทึกรายการไว้ล่วงหน้าเหมือนกัน อย่างไรก็ตามต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ เนื่องจากการปฏิบัติการของชิงหลาง ก็ได้มีการมุ่งเน้นไปที่การแก้ไขทฤษฎีเกี่ยวกับกระแสความนิยมของดาราศิลปินเท่านั้น และงานกาล่าเทศกาลไหว้พระจันทร์ในปีนี้ของทีวีดาวเทียมแต่ละช่อง ทางสำนักงานไซเบอร์สเปซของจีน ยังคงต้องควบคุมและเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ด้วยหรือไม่ พี่ปานก็แอบคาดหวังนะคะว่าจะยังคงมีการจัดงานได้ตามปกติ และสามารถให้ดาราไอดอลยอดนิยมเข้าร่วมในงานนี้ได้เหมือนเดิม นอกจากนี้ก็ยังได้มีศิลปินที่เป็นนักร้องจำนวนมากที่ได้รับเชิญ เช่น นักร้องหลีเขอซิน ตาจังเหวย โจเซิน หวงหลิง กวงลินนา มิเรียมยึง เหรินเซียนฉี นอกจากศิลปินดาราแล้วยังมีแชมป์โอลิมปิกที่จะเข้าร่วมอีกด้วย เช่น จินเจียง สู่ซิน และซุนอิงชา เมื่อมองจากรายชื่อที่ปรากฏโดยรวมแล้ว ถือได้ว่างานนี้มีไฮไลท์ที่ดีและน่าสนใจมาก เมื่อเร็วๆนี้วงการบันเทิงโดยรวมทั้งหมด ดูเหมือนว่าจะเงียบมาก เนื่องจากการดำเนินการที่ชัดเจน หรือปฏิบัติการชิงหลาง และในวงการแฟนคลับก็ไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นมากนัก และการเปรียบเทียบที่เกิดจากการจัดอันดับ ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ศิลปินดาราจะไม่มีการครองรายการการค้นหาที่มาแรงเหมือนเมื่อก่อน จะเห็นได้ว่าทุกคนพูดน้อยลง และพยายามที่จะไม่แสดงการกระทำที่ดึงดูดความสนใจมากเกินไป สำหรับงานกาล่ากลางฤดูใบไม้ผลิ สามารถเรียกได้ว่าเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ อย่างไรก็ตามช่องทีวีดาวเทียมทั้งหมด ได้ใช้ทักษะของพวกเขาที่ละรายการ บางรายการก็พึ่งพาศิลปินและแขกรับเชิญ เพื่อดึงดูดความสนใจ และบางรายการได้อาศัยรายการบนเวทีเพื่อรวบรวมผู้ชม ยกเว้นกล้องวงจรปิด หรือช่อง ซี ซี ที วี โดยทั่วไปแล้วช่องทีวีดาวเทียมทั้งสามช่องของตงฟางทีวี เจ้อเจียง และแมงโก้ทีวี มักจะมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดทุกปี สำหรับปีนี้ในภาวะแบบนี้ เราไม่รู้ว่าพวกเขาจะแข่งขันกันแบบไหน เพราะสถานการณ์ในการดำเนินการที่ชัดเจน หรือปฏิบัติการชิงหลาง กำลังเข้มงวดและจริงจังมากที่สุด เมื่อเทียบกับแพลตฟอร์มเหล่านี้แล้ว เชื่อว่าหลายคนยังคงตั้งตารองานกาล่าเทศกาลไหว้พระจันทร์ในเหอหนานอย่างแน่นอน ในช่วงสองปีที่ผ่านมา เหอหนานเซทเทลไลท์ทีวีได้รับเสียงปรบมือจากชาวเน็ต ด้วยการแสดงบนเวทีที่โดดเด่น และสีสันที่สวยงามต่างๆมากมาย คุณภาพของรายการต่างๆ ของเหอหนานนั้นถือได้ว่าอยู่ในอันดับต้นๆ ของทีวีดาวเทียมทั้งหมด สิ่งเหล่านี้ยังทำให้ชาวเน็ตตั้งตารอทุกเหตุการณ์มากขึ้น ต้องมาลุ้นกันว่าเวทีเหอหนานเซทเทลไลท์ทีวีที่น่าตื่นเต้นแบบไหน ที่จะพาทุกคนกลับมาอีกครั้ง ในความเป็นจริงแล้วทุกครั้งที่มีการแสดงแบบนี้ หรือกิจกรรมขนาดใหญ่อื่นๆ ศิลปินที่มีชื่อเสียงบางคนก็ยุ่งมาก และถึงกับออกรายการทีวีดาวเทียมหลายช่อง เพื่อแสดงในคืนเดียว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความนิยมของเขานั้นสูงมาก แน่นอนว่าเขามีการบันทึกรายการไว้ล่วงหน้าหลายรายการ โดยพื้นฐานแล้วศิลปินยอดนิยม จะสามารถเข้าร่วมรายการสดจริงๆได้เพียงรายการเดียวเท่านั้น เมื่อต้นปีที่ผ่านมา เซียวจ้านได้ออกงานพร้อมกันสามช่อง เช่น ตงฟางทีวี เป็นการแสดงสดของเขา และช่องปักกิ่งทีวีกับช่อง ซี ซี ที วี เป็นการบันทึกรายการล่วงหน้า ปัจจุบันศิลปินและแขกรับเชิญของช่องทีวีดาวเทียม สำหรับงานเทศกาลไหว้พระจันทร์ จะยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการก่อนการอุ่นเครื่อง อย่างไรก็ตามรอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ล่าสุดเราจะสังเกตเห็นได้ว่าช่อง Tencent Video ได้ให้เวลากับการเช็คอินตอนเช้ามาได้พักหนึ่งแล้ว โหมดการทักทายได้เปิดขึ้นในเวลา แปดนาฬิกาของทุกวัน โดยได้เริ่มในต้นเดือนกันยายน โฆษกของ Tencent ส่วนใหญ่จะปรากฏตัวในทันทีในการเช็คอินนี้ เมื่อเร็วๆนี้ได้มีการลงรูปของหวังอี้ป๋อ พร้อมข้อความว่า Morning เช้าๆเรามาลุยงานใหม่ไปด้วยกัน แอดหวังอี้ป๋อ ซึ่งก็ได้กระตุ้นความสนใจของชาวเน็ตจำนวนมาก บรรยากาศความบันเทิงในปัจจุบันค่อนข้างตึงเครียด และการแก้ไขวงการอุตสาหกรรมบันเทิงก็น่ากลัวมากจริงๆ ศิลปินจำนวนมากขึ้นอยู่ในรูปแบบธุรกิจที่ไม่โดดเด่น โดยเฉพาะหวังอี้ป๋อ ที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงมาก ข้อความทุกประเภทเกี่ยวกับเขา จะดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตจำนวนมากเช่นเดียวกัน และหลายๆคนก็กังวลว่าจะเกิดปัญหา ท้ายที่สุดแล้วโฆษกของ Tencent ไม่มีชื่อของหวังอี้ป๋อ และเขาก็เป็นโฆษกของแพลตฟอร์มโยคู แต่ตอนนี้การวางรูปภาพของเขาทำให้ชาวเน็ตหลายคนเกิดความสับสนขึ้นมากจริงๆ ในช่วงนี้มีข่าวลือมากมายที่ไม่รู้จบ และแฟนๆก็เกิดความกังวลขึ้น แต่พวกเขาก็ต้องระมัดระวังที่จะพูด เป็นไปได้ว่าพวกเขาจะอ่อนไหว และมีความกังวลมากเกินไป เมื่อเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวเน็ต ในความเป็นจริงแล้ว หลังจากการเปิดหัวข้อ Good Morning เช็คอินในตอนเช้าของ Tencent Video เราจะพบว่านอกจากหวังอี้ป๋อแล้ว ตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน เราจะเห็นว่าศิลปินที่ได้รับการเช็คอินทั้งหมดของ Tencent Video ล้วนมุ่งให้ความสนใจไปที่ศิลปินยอดนิยมมากที่สุด จากหลี่เฉียนไปจนถึงหยางมี่ จากการแสดงของรายการทีวียอดนิยมล่าสุด Children of the Q Family รวมถึงอี้หยางเซียนซี เขาเป็นศิลปินที่เพิ่งเปิดตัวในผลงานล่าสุดของพวกเขา และพวกเขาก็ได้รับความนิยมและร้อนแรงมาก เมื่อพูดถึงละครเรื่องใหม่ของหวังอี้ป๋อ หลายคนให้ความสนใจกับซีรีส์เรื่อง Being a Hero และ Why From ลั่วหยาง แต่ตอนนี้ก็ห่างไกลมากสำหรับเวลาในการออกอากาศ ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ละครอีกสองเรื่อง และรายการ Street Dance ของหวังอี้ป๋อ ก็ได้ออกอากาศบนแพลตฟอร์มของโยคู ทำให้ชาวเน็ตมองว่าในฐานะคู่แข่งทางธุรกิจ ทำไม Tencent ถึงได้โปรโมทหวังอี้ป๋อ ในฐานะศิลปินระดับแนวหน้า สิ่งที่หวังอี้ป๋อไม่เคยขาดก็คือ การเข้าชมในระดับสูง และความนิยมของเขาก็ได้รับความสนใจในทุกการเคลื่อนไหว และเขาก็ตกเป็นเป้าหมายทันทีที่นโยบายต่างๆปรากฏออกมา เมื่อไม่กี่วันมานี้มีข่าวออกมาว่าเซียวจ้านช้อปปิ้ง เซียวจ้านช้อปปิ้งอีกแล้วหรอ หลายคนบอกว่าเป็นการไปช้อปปิ้งและดูหนังหลังเลิกงานแบบชิลๆของเขา เพราะช่วงนี้มาตรการการคุมเข้มหลายอย่างของทางรัฐบาลก็ได้ทำให้แผนงานของเขาบางอย่างถูกยกเลิกอย่างกระทันหัน ที่ปรากฏตามข่าวล่าสุด ละครเรื่องใหม่เรื่อง The Oath of Love ที่จะเริ่มงานในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เพื่อทำการโปรโมทซีรีส์ของเรื่องนี้ในวันที่ หก กันยายน และเซียวจ้านก็จะต้องเข้าไปร่วมการซ้อมและเตรียมตัวต่างๆ ในงานตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน หลังจากที่ซีรีส์เรื่อง The Oath of Love ถูกยกเลิก แผนการของเขาในช่วงเวลาดังกล่าวก็จะว่างลง รวมถึงโปรแกรมการถ่ายทำในรายการ Happy Camp ซึ่งเป็นการเข้าร่วมครั้งที่ หก ของเขา และในครั้งนี้จะเข้าร่วมกับหยางจื่อ เพื่อทำการโปรโมทซีรีส์เรื่องนี้ ในช่วงบ่ายของวันเปิดตัวซีรีส์ใหม่ ก็จะถูกยกเลิกเช่นเดียวกัน แม้ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะถูกถอนออกชั่วคราว เนื่องจากการแก้ไขตารางงานของเหอหนานเซทเทไลท์ทีวี ตามแหล่งข่าวในวงการอุตสาหกรรมบันเทิงล่าสุด ได้ระบุว่า ทางรายการจะมีกำหนดการออกอากาศของซีรีส์เรื่องนี้ในครั้งต่อไป ในเดือนพฤศจิกายน ถึงแม้จะรู้สึกว่าเหลือเวลาอีกตั้งสองเดือนกว่า แต่ก็คิดว่าไม่นานเกินไปสำหรับแฟนๆที่รักเสี่ยวจ้าน อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่า ซีรีส์เรื่องนี้จะออกอากาศตอนไหน และออกอากาศภายในปีนี้ และแหล่งข่าวนี้ก็เชื่อถือได้ค่อนข้างมากทีเดียว ดังนั้นเมื่อโปรแกรมเดิมถูกยกเลิก เสี่ยวจ้านก็ได้เดินทางไปที่เซี่ยงไฮ้ในทันที ในวันที่ สี่ กันยายน เพื่อถ่ายทำสื่อโฆษณาซึ่งเป็นการรับรองของเขา ในวันที่ ห้า กันยายน หลังจากที่เขาได้ทำการถ่ายทำโฆษณาเสร็จ เขาก็ได้ไปเดินห้างกับทีมงานของเขาอีกสามคน เพื่อพักผ่อน ด้วยเหตุนี้ชาวเน็ตจำนวนมากจึงสามารถเจอเขาโดยบังเอิญ ต้องบอกว่าข่าวการช้อปปิ้งของเขามีปรากฏให้เห็นบ่อยครั้ง นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเสี่ยวจ้านชอบเดินช้อปปิ้งในเวลาว่างของเขา ก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบ เขาถูกพบโดยบังเอิญในขณะที่กำลังเดินช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าอู่ซี รวมถึงในปี สองพันสิบเก้า เขาก็ถูกถ่ายรูปในขณะที่กำลังเดินอยู่บนถนนย่านช้อปปิ้งในเมืองเซี่ยงไฮ้อีกด้วย บางทีเซียวจ้านอาจคิดว่าเขาสามารถปกปิดตัวเองด้วยการใส่หมวก สวมแว่น และสวมแมส เพื่อเป็นการพรางตัวของเขาไม่ให้แฟนๆได้สังเกตเห็น แต่แฟนๆที่รู้จักและติดตามเขามาโดยตลอด บอกว่าไม่ว่าเขาจะปกปิดได้ดีมากขนาดไหน ทีมงานของเขาอีกสามคนที่เดินอยู่รอบๆตัวเขา ก็ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาอยู่ตรงนั้น โดยทั่วไปแล้วเซียวจ้านมักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพนักงานรอบๆตัวเขามาโดยตลอด และมักจะเข้าร่วมกิจกรรมกันหลังเลิกงาน ยกเว้นผู้ช่วยจางจิงที่เป็นผู้หญิง และเธอก็แต่งงานมีครอบครัวแล้ว พนักงานคนอื่นๆส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย และมีผู้ชายสามคนที่ติดตามเขาไปทุกที่ในทุกวัน คนหนึ่งเป็นผู้ชายชื่ออ้วน และเขาก็อ้วนกว่าทุกคนในกลุ่ม อีกคนเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขา ชื่อตาป๋อ เนื่องจากชื่อตาป๋อของเขาทำให้ไปสอดคล้องกับชื่อของหวังอี้ป๋อ ทำให้เซียวจ้านถูกแฮ็กจากชาวเน็ตจำนวนมากก่อนหน้านี้ และอีกคนคือจางชิงจุน สไตลิสต์ส่วนตัวของเขา ที่สามารถเนรมิตให้กับเซียวจ้านได้ทุกรูปแบบ เมื่อเราพิจารณาจากภาพที่ปรากฏของภาพของชาวเน็ต เซียวจ้านสวมหมวกสีดำ กางเกงสีกากี และเสื้อสีดำบางๆ สวมหน้ากาก และเดินเล่นในห้างแบบสบายๆ หลังจากที่ชาวเน็ตเห็นภาพของพวกเขาแล้ว ก็มีการโพสต์ข้อความว่าเป็นการรวมกันของพวกเขา หนึ่งผอมสามอ้วน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพวกเขาที่ชาวเน็ตมักเรียกกัน หลังจากการซื้อของแล้ว พวกเขาก็เข้าไปดูหนังต่อ อย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตบางคนกล่าวว่า นอกเหนือจากการถ่ายทำสื่อรับรองโฆษณาแล้ว เซียวจ้านกำลังจะเดินทางไปเพื่อบันทึกรายการของงานกาล่า เทศกาลไหว้พระจันทร์ ของช่องดราก้อนทีวี หรือตงฟางทีวีในครั้งนี้อีกด้วย แต่ไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนนะคะ และคำตอบน่าจะถูกเปิดเผยในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนค่ะ นอกจากนี้แล้วโครงการละครโทรทัศน์เรื่องใหม่ของซินลี่ ในเรื่อง The Sun With Me ซึ่งพี่ปานได้เคยเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ยังคงได้รับการยืนยันว่าเป็นเซียวจ้านอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในขณะนี้ และสำหรับการเลือกนักแสดงนำหญิงนั้น ยังไม่มีการ confirm ออกมาอย่างชัดเจน จากข่าวทางอินเทอร์เน็ตล่าสุด ยังคงเป็นซูฉี แม้ว่าละครเรื่องนี้จะไม่ใช่ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่มีการลงทุนขนาดใหญ่ แต่การคัดเลือกนักแสดงของเขาก็ยังมีความระมัดระวังมากขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับทุกคนในอนาคต จากภาพรวมของเนื้อเรื่องนี้ เนื้อหาในโครงเรื่องบอกว่า เป็นความรักระหว่างหญิงสาวสูงวัย กับหนุ่มหน้าใสวัยละอ่อน แม้ว่าภาพลักษณ์โดยทั่วไปของเซียวจ้านจะดูเด็กและไร้เดียงสามาก แต่เขาก็มีเสน่ห์และการแสดงออกทางอารมณ์ของเขา ก็เป็นไปในรูปแบบของผู้ชายวัย สามสิบ ปี ดังนั้นนางเอกในเรื่องนี้ก็ยังต้องค้นหานักแสดงที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปี เพื่อเน้นช่องว่างของอายุของพวกเขา หรืออย่างน้อยนางเอกต้องมีอายุที่มากกว่า ห้าหรือหก ปี ล่าสุดก็ได้มีรายงานว่าการเลือกนักแสดงนำฝ่ายหญิง ในปัจจุบันยังอยู่ในระหว่างการหารือ เดิมรายการถ่ายทำมีกำหนดจะเริ่มในกลางเดือนกันยายน หากทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เซียวจ้านก็จะเข้าร่วมกองถ่ายในเดือนกันยายนอีกด้วย และคาดว่าจะเสร็จสิ้นการถ่ายทำประมาณไม่เกินกลางปี สองพันยี่สิบสอง ภายใต้การเคลื่อนไหวของปฏิบัติการชิงหลางในปัจจุบัน วงการอุตสาหกรรมและความบันเทิงได้รับการจัดระเบียบใหม่อย่างรุนแรง ทุกวันนี้การเลือกเพื่อเข้าร่วมการถ่ายทำอย่างเงียบๆ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเซียวจ้าน นอกจากนี้ยังมีการแสดงละครเวทีของเขา ในเรื่อง Dream Like a Dream ที่มีเดือนละครั้ง การเลือกของเขาในการเล่นละครเวทีเป็นทางเลือกที่ดีและฉลาดที่สุด เพื่อเป็นการพิสูจน์ให้ผู้คนได้เห็นการพัฒนาที่ดีขึ้นของเขาในด้านทักษะการแสดง แม้ว่าการแก้ไขวงการบันเทิงครั้งนี้ จะมีผลกระทบกับกระแสความนิยมของดาราไอดอลมากที่สุด แต่ถ้าเขามีทักษะการแสดงที่ดี และมีความเป็นมืออาชีพ ผลงานของเขาก็จะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก คนที่ได้รับผลกระทบจริงๆก็คือ คนที่ต้องการเป็นดาราไอดอลแต่ไม่มีผลงาน ไม่มีทักษะการแสดงที่ดี ที่พึ่งพาโฆษณาและแฟนคลับเพียงอย่างเดียว เพื่อรักษาความนิยมจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะยุคของไอดอลยอดนิยมเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่กำลังจะผ่านไป ด้วยการกวาดล้างของหน่วยงานรัฐบาล และเข้าสู่ยุคของนักแสดงมืออาชีพอย่างแท้จริง เซียจ้านได้รับความนิยมจากฝีมือการแสดงของเขา เกี่ยวกับละครนิยายเทพเซียนโบราณ เฉินฉิงลิ่ง ในบทบาทของเว่ยอู่เซียน ที่ไม่เคยสนใจว่าจะถูกหรือผิด แต่เขาพร้อมที่จะปกป้องทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะอ่อนแอหรือเก่งกาจมากแค่ไหน ขอเพียงคนนั้นเป็นคนดี ตามมาด้วยบทบาทของพระรองที่มาแรงที่สุด ที่ถูกกล่าวขานและได้รับการยกย่องทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็เป็นอีกเรื่องที่หลายคนลุ้นกันจนตัวโก่ง เพื่อให้เขาได้สมหวังกับนางเอกในเรื่องหมาป่าจอมราชัน และผลงานล่าสุดของเขาที่ออกอากาศไปแล้วในต้นปี บนแพลตฟอร์มของ Tencent Video และช่อง ซี ซี ที วี สิทธิพิเศษสำหรับแพลตฟอร์มสื่อต่างประเทศ และออกอากาศในช่วงไพรม์ไทม์ในต่างประเทศ ในบทละคร ไอ พี เรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซาน และก็มีผลงานการรับรางวัลมากมาย ล่าสุดข่าวดีออกมาว่า ละครเรื่องนี้ได้รับรางวัล Best Network Award ในประเทศไทย ในการแสดงละครเวทีเรื่อง Dream และ Dream ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่ทุ่มเทและทำงานอย่างหนัก กาลเวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ตัวเองด้วยความแข็งแกร่ง และผลงานของเขาจะได้รับความนิยมด้วยความภาคเพียรของตัวเขาเอง ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็จะกลายเป็นนักแสดงมืออาชีพอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ